เมื่อกี้มันเป็นระบบเปิดเนาะในหลอดแก้วตัว U ทีนี้ถ้าเราคิดในระบบปิดล่ะพี่ เรามีการปิดซีลมันดีๆเนี่ย เราจะเรียก ทฤษฎีนี้ว่าหลักของปาสคาลเขาบอกว่าอะไรครับถ้ามันอยู่ในระบบปิดเนี่ย ความดันในระบบปิดมันเท่ากันทุกจุดเลย ไม่ขึ้นอยู่กับความลึกความตื้นความอะไรแล้วความดันเท่ากันหมดเลยเพราะมันอยู่ในระบบปิด เท่ากันทุกจุดทุกที่ทุกตรงทุกหม่องนะครับ เขาก็เลยเอามาประยุกต์นะครับใช้กับระบบที่เราเรียกว่าไฮดรอลิกที่พวกเราได้ใช้กันทุกวันนี้สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ย ไอ้สีแดงๆเนี่ยหรือเราเรียกว่าไฮดรอลิกแจ็คเนี่ย ชื่อภาษาอังกฤษมันเนี่ย มันก็อาศัยหลักการเอาความดันแล้วก็วิธีคิดของปาสคาลเนี่ยเข้ามาใช้นี่แหละครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่เราเอาฟิสิกส์มาประยุกต์ใช้เนาะ มันมีประโยชน์ยังไงอย่างที่อาจารย์บอกใช่ไหมว่าความดันที่อยู่ข้างในสีเหลืองๆเนี่ยใน fluid หรือของไหลสีเหลืองๆเราเนี่ย มันมีค่า เท่ากันเสมอ เท่ากันเสมอ ในระบบปิดนะเท่ากันเสมออันนี้เป็นบริเวณที่หนึ่ง อันนี้เป็นบริเวณที่สอง อาจารย์ก็เลยเขียนเป็นสมการนะครับ พี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง แล้ว P คืออะไรทุกคน P มันก็คือ F ส่วนด้วย A นั่นแหละคุณก็แทนค่าลงมามันก็จะได้เป็นสมการกรอบสีเขียวๆนี้นะครับ ซึ่งเรารู้ความสัมพันธ์เนี้ยเราจะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับระบบไฮดรอลิกได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์พาดูนะครับในลักษณะตัวอย่างของมัน เอ่อในรูปข้างล่างนี้เนาะอาจารย์แสดงให้เห็นว่า ระบบไฮดรอลิกที่อยู่ในรูปง่ายๆเนี้ยมันก็ถูกนำมาใช้ในไฮดรอลิกแจ็คนี่แหละที่เราเห็นก็คืออันสีแดงๆเนี่ย จะเป็นลักษณะเดียวกัน นะครับ ที่เราเอามาประยุกต์ใช้เนาะจากเรื่องที่เราเรียนกันอยู่เนี่ย หลักการ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเราจะเข้าใจได้มากขึ้นเพราะว่าเรื่องนี้ น่าจะง่ายที่สุดแล้วในนี้ อ่าเหมือนไม่เชื่อผมสักคนเลย <laughs> อ่ะโอเค ในตัวอย่างนี้นะครับเป็นการประยุกต์ใช้กฎของปาสคาลเนาะ สมมติอาจารย์มีระบบไฮดรอลิกอยู่ระบบหนึ่งนะครับอาจารย์ต้องการที่จะให้พวกเราเนี่ย หาว่าอาจารย์ต้องออกแรง โยกคันเร่ง กี่นิวตันถึงจะสามารถยกรถที่หมาอยู่เนี่ย ขึ้นมาได้ ซึ่งน้ำหนักรถที่หมาอยู่เนี่ย มันมีน้ำหนัก หนึ่ง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เอ่อขอโทษมีมวลนะครับมวลเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ กิโลกรัม หรือ หนึ่งจุดสามสาม ตัน อย่าสงอย่าสับสนนะครับทำไมอาจารย์เขียนเป็นนิวตัน ถ้าเขียนเป็นลักษณะนิวตันเพราะอะไร เพราะให้มันง่ายในสูตรที่เราเอามาคิดครับ อันนี้คือบริเวณที่หนึ่ง อันนี้คือบริเวณที่สองเนาะ นิวตันตัวนี้มันเกิดจาก F เท่ากับ W ซึ่งเท่ากับ เอ็ม จี นี่ไงครับ อาจารย์คูณสิบเข้าไปจากกิโลกรัม คูณกับค่า G เข้าไปก็เลยเป็นนิวตัน ก็เลยเป็นตัว F นั่นแหละ หรือ เอฟ สอง ก็ได้อะเขียนเป็น เอฟ สอง ทีนี้เขาอยากรู้ เอฟ หนึ่ง ทุกคนทำไงอะ เรารู้สมการสีเขียวๆในกล่องนี้อยู่แล้ว คุณอยากรู้ เอฟ หนึ่ง คุณก็ย้ายข้างครับ ให้ เอฟ หนึ่ง มันอยู่ตัวเดียวของมัน ก็จะได้ เอฟ หนึ่ง เท่ากับ เอฟ สอง คูณอยู่กับ เอ หนึ่ง ส่วนด้วย เอ สอง เอ หนึ่ง มันเกิดจากไอ้ก้อนข้างล่างเนี้ย ย้ายมาคูณกับตรงนี้ครับ จากหารย้ายไปคูณ เวลาเราย้ายข้างเนาะ จากหารย้ายไปคูณ ทีนี้แทนค่าทุกอย่างลงไปครับทุกคน โจทย์มันบอกมาหมดแล้ว เอ สอง แปดร้อย ตารางเซนติเมตร เอ หนึ่ง สี่สิบ ตารางเซนติเมตร เราไม่ต้องสนใจหน่วยมัน เพราะสุดท้ายหน่วยมันจะตัดกัน แทนค่าลงมา เอ หนึ่ง สี่สิบ เอ สอง แปดร้อย ใส่ลงมา เอฟ สอง เท่าไหร่ นี่ไง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย เอามาใส่ในสมการแทนค่าลงมา สุดท้ายตัดครับ ศูนย์ตัดศูนย์ไป ตัดศูนย์ไปอีก ก็กดเครื่องคิดเลขออกมา ก็จะได้ เอฟ หนึ่ง เท่ากับ หกร้อยหกสิบห้า นิวตัน นั่นคืออาจารย์ต้องออกแรงในการโยก หกร้อยหกสิบห้า นิวตัน ถึงจะสามารถยกรถเนี่ย ที่มันมีน้ำหนัก หรือ W นะครับ ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย นิวตันเลย อันนี้ก็คือประโยชน์ของระบบไฮดรอลิกเนาะ ทีนี้นอกจากที่เราจะหาแรง เอฟ หนึ่ง ได้แล้วนะครับ ที่บริเวณที่หนึ่งเนี่ย มันก็จะมี พี หนึ่ง ใช่ไหม บริเวณที่สองก็คือ พี สอง พี หนึ่ง เราจะหายังไง เราก็นี่ไง จากสมการเลย พี หนึ่ง เท่ากับ เอฟ หนึ่ง ส่วนด้วย เอ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ก็รู้อยู่แล้วนี่ไง เราหาเมื่อกี้เอามาหารด้วย เอ หนึ่ง ของเรา เราก็จะได้ พี หนึ่ง หรือว่าความดัน ที่บริเวณที่หนึ่งออกมานะครับ เท่ากับเท่านี้ มันเหลือหน่วยอะไรก็เขียนลงมาเท่านั้นเลยก็ได้ อาจารย์ก็ให้คะแนนเต็มแล้ว ถ้าเราไม่อยากแปลงให้มันเป็นนิวตันต่อตารางเมตรก็ไม่เป็นไร ก็ใช้เป็นนิวตันต่อตารางเซนติเมตรก็ได้ ไม่ว่ากัน ขอแค่มาถูกทางนะครับ โอเคเนาะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่ง มันก็คล้ายๆกับตัวอย่างแรก แต่ตัวอย่างนี้นะครับ โจทย์เขาให้ เอฟ หนึ่ง มาแล้ว เขาต้องการให้พวกเราหาเนี่ย รถที่มีทั้งหมาทั้งแมวแล้วก็ปลาทูเนี่ย มันหนัก กี่กิโลกรัม หรือมีมวลกี่กิโลกรัม หายังไง ถ้าเจอรูปแบบนี้ นึกถึงสมการเลย เวลาสอบเนาะ พยายามนะครับ อย่าปล่อยว่าง อาจารย์ช่วยเต็มที่แล้ว แค่เอามาเขียนให้มันถูกข้อ แค่นั้นอาจารย์ก็จะหาวิธีให้คะแนนช่วยพวกเราแล้ว เขียนให้ถูกข้อนะครับ หลายคนเขียนก็จริง แต่เขียนสลับข้อมั่วซั่วมากเลยครับ บางคนก็ใสสะอาดมาก ไม่มีคะแนนเขียนชื่อสวยนะครับ เออ ไม่มีนะครับ โอเค เอาทุกอย่างมาแทนครับ อันนี้ฝั่งที่หนึ่ง อันนี้ฝั่งที่สอง มีในกลางบ้านนะครับ แล้วก็ถ้าเราเก่งข้อสอบอาจารย์ออกเนาะ อาจารย์ก็ ไม่เกินที่อาจารย์สอนหรอก นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทำตัวอย่างได้กลางบ้านได้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร เอ่อ เราต้องการรู้ M เนาะ เราต้องการรู้ M ว่ามันกี่กิโลกรัมใช่ไหมครับ วิธีการหาเนาะ ถ้าเราเจอลักษณะรูปแบบเนี้ย เราก็นึกถึงนี้เลย ปาสคาล ก็คือ เอฟ หนึ่ง ส่วนด้วย เอ หนึ่ง เท่ากับ เอฟ สอง ส่วนด้วย เอ สอง หรือมันก็คือ พี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง นั่นแหละ อันเดียวกัน อันเดียวกันนะครับ อันเดียวกัน ย้ายข้างสิครับ มันอยู่ฝั่งไหนอ่ะ ฝั่งที่เราไม่รู้อ่ะ มันอยู่ฝั่งที่สอง เราก็ให้มันเหลือแค่ เอฟ สอง ครับ เหลือแค่ เอฟ สอง อะไรไม่เกี่ยว ย้ายมันหนีให้หมด จากคูณ เอาไปหาร จากหาร เอาไปคูณ นะครับ หลักการ สุดท้ายเนาะ เอฟ หนึ่ง โจทย์บอกมา แทนค่าไปพี่น้องเอ้ย เอ สอง โจทย์ก็บอกมา ก็แทนค่าไป เอ หนึ่ง โจทย์ก็บอกมาอีก แทนค่าลงไปครับ สุดท้าย เอฟ สอง เรารู้แล้วมีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน นิวตัน แล้วไงอ่ะ เขาอยากรู้มวล เขาไม่ได้อยากรู้น้ำหนักหรือแรง เพราะฉะนั้น จากที่เรารู้ใช่ไหมครับ F มันมีค่าเท่ากับ เอ็ม จี อยู่แล้ว อยากรู้แค่ M ทำไง M ก็จะมีค่าเท่ากับ F ส่วนด้วย G F เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งหมื่นสองพัน หารด้วย G เป็น สิบ ตัดตัดตอบไปเลย หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม อันนี้ก็คือการหาเนาะ ย้ำนะครับว่าเข้าใจอยู่ตอนอาจารย์เรียนในห้องอาจารย์ก็เอออตามอาจารย์ไปนั่นแหละถามว่าเข้าใจไหม ยิ้มพยักหน้าเฉยๆครับ แต่สุดท้ายทบทวนนะครับเราต้อง ช่วยตัวเองนะครับให้ถูกทาง เออ ไม่มีใครช่วยเราได้นะครับในตอนสอบ ต่อให้นึกถึงแฟนนึกถึงอาจารย์นึกถึงเพื่อนเขาก็ช่วยเราไม่ได้นะครับ โอเค